ไปวิ่งเลยวิ่งขึ้นไปเลย
ก็จะ
ถ่ายแล้วไปเลย
เดี๋ยวคอยดูเป็นลมนะแม่ แบบมันเวียนอะ มันน่วมแน่เวียนหัวเป็นลมแน่
ไปขึ้นไปเลย
มาเร็วมาถ่ายรูปกันแล้วถ่ายรูปตรงนี้ก่อนพาว พาว
ใช่เห็นยายาไหม
โอเคโอเคอ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ไปขึ้นมาเลย
อ้าวโห อ้าว ขึ้นไป
ถ่ายได้ป่ะ
เออเขาบอกไม่ให้
ห้าสิบห้าสิบ เอ้ย
เอ๊ะก็เราขึ้นไปด้วยแล้ว
นู่นแม่นู่น
ผมไปก่อน
เพิ่มแม่ถ่ายรูปอยู่เลย เฮ้ย เอาพาไปลงยัง
เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ
นู่นน่ะ ไปดิ
เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอพี่สี
หนึ่งสองสามไป
เสียว
น้องพาวถอยน้องพาวถอย น้องพาวถอยก่อน
โอ้ยเจ็บ
หันกล้องหันกล้องไปที่พี่ปื้ม
เล่นพี่สีด้วย ลงไปด้วย อ๋อ พี่สีไป ไม่ทำอีกแล้ว อีกแล้ว พี่สี พี่สี ออกไม่ได้ อ่า เมื่อกี้ลงมา
เป็นไงบ้างสนุกไหม